ศรรามครับพี่น้อง
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าลำอะไรด้วยนะประเด็นอะ
ใช่
นี่เหรอมัคคุเทศก์ คนนี้เหรอ
10 นิ้วภาษา การทศนะ
ร้องดีกว่ามึงอีกพี่ติ๊ก
ขอเอ่ยว่าทั้งกราบท่าน ฟังสำเนียง เสียงของการ ส่งเสียงภาษา ภาษา ขอ ฝากผลงาน นะคนงาม โปรดช่วยติดตามเมตตา
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง
โลโล
ใช่ไหม อ่ะรับรางวัลก่อน
ครับ
เอามารับรางวัล
เดี๋ยวถ้ารางวัลได้ตามยอดเป้าที่เป้าหมายนะครับกลับบ้านเลยครับตอนนี้ครับ
เล่นให้จบก่อน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
มีอะไร
ไอ้เต๋า
ฮะ
เสียงดีนะ
ดีดิ
แต่ถ้ารูปร่างหล่ออย่างกูดิแอคตายเลย ที่พูดนี่หมั่นไส้หรือยังไงหรือถูกใจหรือยังไง